สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทาง thai pbs ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงฝากเงินเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาธนาคารออมสินและพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์ณธนาคารออมสินสาขาสวนจิตรลดา พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายทัชพล กาญจนกูลรองผู้อำนวยการธนาคารออมสินอาวุโสกลุ่มลงทุนและบริหารเงินรักษาการแทนผู้อำนวยการธนาคารออมสินพร้อมด้วยคณะผู้บริหารพนักงานธนาคารออมสินสาขาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต และเจ้าหน้าที่ประสานงานเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายการรับฝากเงินเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาธนาคารออมสินครบหนึ่งร้อยเอ็ดปีวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในโอกาสนี้คณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารออมสินเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ธนาคารออมสินเป็นสถาบันการเงินที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวให้จัดตั้งขึ้นเพื่อให้ประชาชนมีสถานที่เก็บรักษาทรัพย์สินอย่างปลอดภัยและมีการออมเงินอย่างถูกวิธีเดิมเป็นคลังออมสินสังกัดกระทรวงพระคลังมหาสมบัติหรือกระทรวงการคลังในปัจจุบัน ต่อมาได้รับการยกฐานะคลังออมสินให้เป็นองค์กรที่ดำเนินธุรกิจโดยอิสระภายใต้ชื่อธนาคารออมสินและได้เจริญรุดหน้าเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางจนถึงปัจจุบัน เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีพร้อมด้วยคู่สมรส ประธานวุฒิสภาสมาชิกวุฒิสภาข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมืองพร้อมด้วยภริยาข้าราชการสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาประธานศาลฎีกา ข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมพร้อมด้วยภริยาประธานศาลรัฐธรรมนูญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพร้อมด้วยภริยาประธานศาลปกครองตุลาการศาลปกครองสูงสุด อธิบดีศาลปกครองชั้นต้นพร้อมด้วยภริยาประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพร้อมด้วยภริยาผู้บริหารเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติคณะกรรมการการเลือกตั้งพร้อมด้วยภริยาคณะผู้ตรวจการแผ่นดินพร้อมด้วยภริยา ข้าราชการสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรและคณะกรรมการบริหารสภากาชาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะข้าราชบริพารเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังและสื่อมวลชนสายข่าวในพระราชสำนักจากสถานีโทรทัศน์ทั้งหกช่องเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแจกันดอกไม้และของขวัญเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดซึ่งปีนี้ทรงเจริญพระชนมายุห้าสิบเก้าพรรษา เวลา สิบนาฬิกาสิบสามนาทีเสด็จลงณศาลาดุสิตาลัยศูนย์จิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะลูกเสือชาวบ้านคณะผู้แทนข้าราชการทหารตำรวจมหาวิทยาลัยโรงเรียนสมาคมชมรมมูลนิธิและคณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โอกาสนี้ทรงขอบใจทุกคนที่มาอวยพรและมีพระราชดำรัสว่าเงินที่มีผู้นำมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนี้ได้จัดทำบัญชีตามระบบบัญชีสากลและจะทรงนำไปใช้ช่วยเหลือผู้ยากไร้ในด้านต่างๆที่สำคัญที่สุดคือด้านการศึกษารวมถึงการศึกษาของพระเณรในโรงเรียนพระปริยัติธรรมในถิ่นทุรกันดารและโรงเรียนปอเนาะสอนศาสนาอิสลาม ส่งเสริมด้านสุขภาพของเยาวชนในถิ่นทุรกันดารส่งเสริมโภชนาการเพื่อจะได้มีสุขภาพแข็งแรงเรียนหนังสือได้และทำกิจกรรมต่างๆได้ นำไปใช้ด้านการอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมและส่งเสริมอาชีพราษฎรในถิ่นทุรกันดารเช่นการแปรรูปอาหารหรือจัดทำผลิตภัณฑ์หัตถกรรมของท้องถิ่นส่งมาจำหน่ายที่ร้านภูฟ้า และในตอนท้ายยังได้พระราชทานพรให้ทุกคนมีความสุขและมีสุขภาพแข็งแรงด้วย เวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาศูนย์จิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดตามลำดับดังนี้ คณะองคมนตรีพร้อมด้วยภริยาเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด คณะกรรมการบริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด